ก็ say hi เพื่อนๆทุกคนนะครับผม วันนี้มาอยู่กับช่อง 25 April ก็วันนี้นะครับผมก็มาอยู่ในเกม League of Legends นะครับผมวันนี้ผมก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วกันในการ ward นะครับผมว่า จะ ward ส่วนไหนของ map และผมก็จะมีเทคนิคการปัก ward ดักทาง jungle นะ แล้วเราจะได้ดูว่า jungle เนี่ยเขาเดินทางไหน แล้วเราจะโดน gank หรือไม่นะครับผม เดี๋ยวไปรับชมกันเลย
ก็มาถึง ward ตรงนี้นะครับผม มันจะค่อนข้างยากนิดนึงนะตรงเนี้ย โดยเราก็มาตรงให้ชิดกำแพงนะครับผม แล้ว เราก็มองไปตรงนี้นะครับผมเนี่ยเหลืองนะครับผม แล้วเราก็ทำการเล็งดีๆนะ เราก็ ward ด้านนี้ไปนะ นี่นะครับผม มันก็จะมาลงตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้เห็นคนได้นะครับผมสำหรับ trick นี้นะครับผมจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับผม ก็มาถึง ตรงฝั่ง red นะครับผม ถ้าเราอยู่ฝั่งนี้นะครับผม ในการปัก ward นะครับผมเนี่ยนะครับผม เรามาลองนี้นะครับผม นี่ นี่นะครับผมเห็นไหมเราเห็นแค่ตรงเนี้ยมุมเนี้ยครับผมเนี่ย แล้วเราก็กดเลยนะครับผม จะทำให้หวาดนี้ลงไป แน่นอนสวยงามครับผม โดยที่ไม่ต้องเดินลงไปให้เสียเวลาของเราเลยนะครับผม ก็มาถึง top ข้างบนนะครับผม top lane top lane นะครับผมฝั่งน้ำเงินนะครับผม เราก็ มายืนข้างๆนี้เลยนะครับผมแล้วเราก็ นี่เห็นไหมมันก็จะไปลงนะครับผม นะครับผมนี่มันก็จะมาลง ทางนี้นะครับผม นี่ครับผม มันก็จะลงแบบพอดีพอดีแล้วนะนี่นะแค่ตรงนี้นะตรงขาวๆเนี่ย ก็ต่อมานะครับผมก็เป็นการ ward ทาง Baron นะครับผมขึ้นไปทาง top lane นะครับผม ก็เราก็มาอยู่ที่เดิมนะครับผมตรงกำแพงนี้นะครับผมเนี่ยเราก็จะมองเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ทำการ ward กดคลิกไปเลย เห็นไหมครับผมก็ลองไปใช้ดูกันได้นะครับผมสำหรับ ward นี้นะครับผม ต่อมาก็เป็นฝั่งของตรงมังกรนะครับผมที่เราจะ ward ขึ้นไปนะครับผม ประมาณตรงนี้นะครับผมเนี่ย เราจะปักตรงนี้ไปเลยนะครับผม เราก็จะได้เห็น ตรงนี้ ถ้าตรงนี้คือเห็นเลย นะครับผมต้องประมาณตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตรงมังกรนะครับผมในการที่จะ ward ขึ้นไปทางด้านของ ตรงนี้นะผมสามแยกนะครับผมเราก็คลิกนะครับผมแล้วเราก็ปักไปเลย นี่นะครับผม จะทำให้เราเห็นได้เลยนะครับผม เราต้องยืนให้ชิดๆกำแพงนะครับผมแล้วก็ ทำให้มันเคลื่อนมาตรงนี้นะครับผมอยู่แถวๆโซนนี้นะ ต่อมานะครับผมก็จะเป็น ward ในการเล่น play เกมนะครับผมอย่างเช่นการโดน gank นะครับผม ก็อย่างที่บอกครับผม ward ที่สำคัญนะครับผมที่เราจะไป ward กันก็คือมีพุ่มนี้นะครับผมอาจจะเป็น ward แดงก็ได้นะครับผมหรือ ward ธรรมดาก็ได้นะครับผม แต่แนะนำนะผมปักตรงนี้หนึ่งที่นะครับผมแล้วก็ด้านนี้หนึ่งที่นะครับผม ถ้าสมมุติเราดันเลนนะครับผมอันนี้คือถ้าสมมุติเราดันเลนแต่ถ้าเราไม่ได้ดันเลนนะครับผม เราก็อาจจะปัก ward อันนี้หนึ่งที่นะครับผมแล้วเราก็จะมาปักนี้ หนึ่งที่นะครับผม เพื่อกันโดน invade นะครับผม การโดน gank ของเรานะครับผมกับไดป้อมอะไรอย่างนี้นะผมเราก็จะได้เห็นหมดเลยนะครับผมว่าอาจจะโดนทางไหนหรือเปล่าแต่หรือไม่ก็อาจจะมา ward ทางนี้ก็ได้ครับผมนี่ ทางนี้เพื่อเป็นการเช็คนะครับผม ก็มาถึง mid lane นะครับผมในการจะไปปัก ward นะครับผมว่าเราจะโดน gank หรือเปล่านะครับผม mid lane นี่จะเป็นปัญหาใหญ่ๆนะเพราะว่ามันจะเป็นพื้นที่โล่งๆตรงกลางนะครับผม พื้นที่ที่สำหรับ jungle ที่เขาจะมาทางไหนก็ได้นะ อันนี้ผมก็จะมาแนะนำเป็นให้เราปัก พุ่มนี้นะครับผมหนึ่งพุ่มนะ แล้วเราก็อาจจะมาปักแถวพุ่มนี้หนึ่งพุ่มนะครับผม หรือไม่เราก็ปักตรงนี้ไปเลยพุ่มเดียวนะ เพื่อจะดูว่าเขาได้เดินผ่านมาหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดการโดนเวทหลังเข้าหลังนะครับผมก็ ปักทางด้านนี้ก็จะชัวร์ safe กว่านะครับผมแต่ส่วนมากที่นิยมกันก็จะปักตรงนี้ คอยดูนะครับ ว่าจะมา invade จะมา gank อะไรอย่างนี้ไหมนะครับผม เพราะถ้าเกิดเราปัก ward ตรงนี้นะผมเราก็สามารถดันได้อย่างสบายใจตรงนี้นะครับผมส่วนฝั่งนู้นนะครับผมเราอาจจะทิ้ง ward ธรรมดาไว้แค่หนึ่งอันก็พอนะครับเอาไว้ดูเฉยๆนะครับผมว่ามีการดักไหม หรือยังไงนะผมแต่ถ้าเกิดเราไม่พอกาวาดไม่พอนะผม เราก็มาเล่นตำแหน่งที่เรา ward ไปเยอะๆนะครับผมอย่างเช่นฝั่งนี้นะครับเราลองรู้นะครับผมว่าพื้นที่เรา อยู่ตรงไหนบ้างครับผมก็กันที่จะ โดน gank นี่ ได้ยากนะครับผมเราก็จะรอดได้เยอะนะครับผม ต่อไปเป็นฝั่ง bot lane นะครับผม ก็ พื้นฐานเลยนะครับผมนี่ พรุ่งนี้นะครับผมสามแยกนี้นะเราก็จะเป็นปัก ward แดงเลยนะครับผมปักประมาณนี้นะครับผมเพื่อที่จะได้เห็นศัตรูนะครับ มาทางไหนนะครับผม แล้วก็การแก้ ward ของศัตรูนี่เข้ามาลึกๆนี่ทำให้ลำบากนะครับผมทำให้อาจจะโดน เราไปสวนตีคืนได้นะก็หวาดประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มุมนึงครับผมอาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้นะครับผมหรือไม่ถ้าแล้วก็ มา save มุมตรงนี้นะผม ในการที่ jungle อาจจะมาแอบรอตรงนี้นะครับผม ซึ่งจะทำให้เรานี่ค่อนข้างที่จะ รู้นะครับผมแล้วก็ชัวร์นะครับผมในการที่จะ jungle จะมา gank เราไม่ได้นะครับผมเราก็จะรู้ มานะผมเป็นฝั่ง red ส่วนมากนะครับผมถ้าเราอยู่ฝั่ง red นะครับผมส่วนมาก top lane นะครับผมเราก็จะ พรุ่งนี้นะผมปักไปตรงนี้นะครับผมเพื่อกันนะครับผมกันมาแก้แล้วก็กันโดน invade นะครับผม เราจะรู้นะครับผมและอีกส่วนหนึ่งก็เป็นตรงนี้นะครับผม แต่ถ้ากลัวว่าอาจจะมี การ ward ที่ไม่เป็น ward แดงนะครับผมอาจจะทำให้เราเสีย ward ฟรีๆนะครับผม ซึ่งถ้าเราโดนกดเลนนะ เราก็ มาปักแถวๆตรงนี้ก็ได้ครับผม แถวกลางตรงนี้ไปเลยหรือถ้าอยากรู้ลึกขนาดนั้นเราก็มาวอร์ด ตรงนี้ไปเลยนะครับการที่มาแบบว่าเราจะเข้าทางไหนนี่คือรู้หมดเลยนะครับผมถ้าจะเป็น ward ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับผม กว่านะครับผม ต่อไปก็มาถึง mid lane นะครับผมสำหรับทีมแดงทีม red นะครับผม ก็เหมือนเดิมก็อารมณ์คล้ายๆทางด้านของทีมน้ำเงินเลยนะครับผม ก็อยู่ที่ว่าเราจะปัก ward ตรงส่วนไหนนะครับผมจะ ward ส่วนนี้ หรือเราจะ ward ลึกหน่อยนะครับผม ward ตรงนี้นะครับผม ข้างในนี้เพื่อเช็คนะครับผมแล้วก็อาจจะมี ward ตรงนี้นะครับผมเพื่อคอยดูว่า มีการมา gank ไหมนะครับผมส่วนมากจะคล้ายๆกับทีมน้ำเงินเลยนะครับผมเราก็จะใช้เป็นแค่2จุดส่วนจุดนี้นะครับผมในการที่จะดูว่าเราจะโดนเวทไหมนะครับผม หรือถ้าเรากดเลนมากๆครับผมเราก็อาจจะมาวาดตรงส่วนตรงนี้นะครับผมเพื่อจะดูว่า เราไม่โดน invade แน่นอนโดนการ gank ของป่านะครับผม ส่วนตรงข้างบนนะครับผมเราก็อาจจะไปปักพรุ่งนี้นะครับผม กันไว้ก็ได้นะครับผมแล้วแต่นะครับผมแล้วแต่ที่ว่าเราจะดันไปทางไหนนะครับผม อาจจะดันมาตรงนี้นะครับผมเราก็มาอยู่ตรงที่ แบบที่เราหวาดไว้เยอะๆนะครับผมจะทำให้เราปลอดภัยแล้วเราก็เห็นศัตรูได้ง่ายกว่านะครับผม ต่อมาครับผมก็เป็นทางด้านของ red side bot lane นะครับผม สิ่งแรกนะครับผมก็ ward ตรงนี้นะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมเรา ward ตรงนี้นะพรุ่งนี้นะครับผม จะอยู่ที่ว่าเราจะ ward ตรงไหนนะครับผม แล้วก็ ในส่วนตรงนี้พรุ่งนี้ ผมว่า เอาไว้ทีม jungle เรามาดีกว่านะครับผมเพราะว่า ค่อน ward ไปเขาอาจจะมีเป็น ward แดงอยู่แล้วนะครับผมให้เราโดนแก้และเสีย ward ฟรีๆนะ ก็ผมแนะนำให้มา ward ตรงข้างหลังนี้นะครับผมมังกรนี้นะครับผม เราเดินมานะผมแล้วเราก็ ward ตรงนี้ไปเลยครับผม เราก็จะได้เห็นเราจะได้เห็นพื้นที่สำหรับการเดินของ jungle นะหรือ mid lane นะครับผมที่จะโดนลงมา gank ของเรานะครับผมทำให้ของเลนเราอยู่ลำบากนะครับผม เราก็จะประมาณนี้นะครับผมพุ่มตรงนี้นะครับผม ก็ ปักได้นะผมถ้าสมมุติว่าเรา ดันเลน แล้วก็กลัวการโดน gank นะครับผมเราก็ ward ลึกไว้ที่หนึ่งครับ ward ตรงนี้นี่สำคัญเลยนะผมทั้งสองฝ่ายเลยนะผมไม่ว่าจะทั้งเป็น red side หรือ blue side นะผม ward เนี่ยสองฝั่งเนี้ยอันนี้ถ้าเป็น blue side นะผมอันนี้ก็เป็น red side นะผมสำหรับผมคิดว่ามันเป็น ward ที่โอเคนะถ้าสมมุติเราดันไปลึกๆมาเนี่ยแล้วเราทำให้โดน teleport ได้นะตรงนี้เลยนะ ก็เป็นจุดที่ ดีที่หนึ่งนะครับผมที่ควรจะ ward ไว้นะผม